ไปแน่เอง
โอ้เปิดซะ
เบอร์สามบาท
เยซ่าเอง
น้องนำมาเช็คบอลดอนเกียรบอลเซน
ก็ให้ดัน
เนี่ยเรามี มันแพ้เคยนี่วะ
ตระบอก
ปลาเตลปลา
ปาลปาล
มันเราลือปลาเล่งนะ
จุกระสวัสดี
งานมันคือ
พี่น้องเพจ Facebook YouTube ด้วยนะครับ
ฮะ
แต่มันเนื้อเนื้อวะ
ก็เอาตัวเชื่อมมา
เดี๋ยวเราจะมาลองระบบ
เสียงเสียงกูคนนึง
ตัวเชื่อมตรีน้อยเจ๊มั้งสะ
รถไถดัดแปลงนั่งขับนะครับ
น่าบอลกุสตาไหน
ตัดมือแห
เดี๋ยวจะให้นายตัวร้ายลองติดเครื่องดูนะครับ ก็ตอนนี้ก็ประกอบเสร็จแล้วนะครับ เอาเครื่องถ้อยวะนี่ก็เต้นไกล
น่าบอลเสียรถอันโต
ครั้งแรกของการขับของ
เราใหญ่กว่าแจ้เลย
บาท
อารถเลย
โอ้เฮ้ย
อ่า
เอา
ดูสิครับดูสิครับ
ถอยถอยถอย
<laughs> ครั้งแรกของนายตัวร้ายครับนั่งขับดัดแปลงนะครับ
ออก
หาเกียร์ถอยไม่เจอ
น่าจะพอไหน
เกียร์ถอยมันอยู่ซ้ายมือครับ
ไอ้ไอ้คุยเรื่องไอ้ตัดรถ
อ๋อ เอ๊ะ
ไอ้คุยเรื่องไอ้
เกียร์ถอยอยู่ฝั่งนี้เลย
น่ารักเลย
เหยียบสุดหรือยังครับ มันน่าจะดึง
โอ้นี่เยอะ
มันดึงกันอยู่ เออไปเปลี่ยนเตียง เอา ใส่เกียร์ถอยสิครับ ได้ไหม <laughs>
ว่านี่
เอ๊ะจ้ะ
โอ้ โห จักรปืน
เครื่องเป็นของแมกนัมนะครับร้อยห้าห้า หางใบจิ๋วนะครับ
อะไรก็ยังหัวก็จะว่า
กล่อง กล่องไอติงตะบักกู้นะ
ออกไอ้ตัวบ้า
มือมือมือฟังไอ้สั้น
ทะลองแล้ววะนอน
มือฟังมือฟังไอ้สั้นมือฟังไอ้สั้น ยาก็กินมือฟังแล้วอ่ะอ๋อแล้วก็ฟังมือ
โอ้รู้ระบบแล้วนะครับเริ่มรู้ระบบเกียร์แล้วนะครับ
ว่าดังพูดพูดเลย
โอ้โห <laughs> มันจะช้าหน่อยนะครับเพราะใส่โมเล่หน้าเครื่องนี้สี่นิ้วนะครับ ทำเสร็จได้สองสามวันแล้วนะครับก็ยังไม่ได้ลองเลยนะครับ
ผมว่าแบบแล้ว
เหรอ เป็นไงครับรู้สึกเป็นไง
อยากได้
อยากได้เหรอ
คนอะไรไปไปเกแล้วก็ไม่เห็นกล้องไง
มันมันหลวมมากนะครับ นี่ ระบบถอยก็ช้าประมาณนี้นะครับ แล้วเมื่อว่าบานไม่รอบ
เกิดเพียได้อะไรแล้วรถยนต์เลย
เบอร์เจ้าเออบ่าเดี๋ยวให้เพนกวินลองมากนะครับว่าจะ คล่องเหมือนนายตัวร้ายไหมนะครับ
ไม่เป็นห่วงแล้ว
เมื่อกี้ เมื่อกี้นายตัวร้ายลองรอบหนึ่งสองรอบก็ มันจะเข้ามือเลยนะครับ
โอ้มาละเนี่ยระระโอ้ บอกไม่บอกไปไอ้ติ้ง
คือไอ้บิ๊กบิ๊กบิ๊กก็ตั้งรถมา
กองไอ้กลุกกลุกกลุกติงตะบักกูฮะ
นี่กินอะไรยังสิ ไปสนับ
โทลเมน
น่าเรียนโชว์ว่ะฟังไง
แล้วลุง ลืมกูเชื่อมดอกเปลี่ยวไอ้อืมก็ปลาทำไม
เราลงมาจ้า
ดักนัดแท็ก
แฟนอะแฟนนี่ก็ นี่มันนี่ใกล้ว่ะคุณไม่ได้บอก
ตะเลือบตะเลือบ
ไอ้นั่นเลยพอนะเหมือนเดี๋ยวไอ้ ไอ้ผู้บอลรู้อ่ะลอกไอ้บิ๊กบิ๊กเนี่ยแล้วก็ตั้งรถมา
มึงเจอยี่แป๊
รถมันดักเกียร์รถเออ
โอ้แน่นอนเพนกวินนะครับ
ที่บอกบอกบอกมึงตลอดเลยนะไง
ตะบอกเลยกองไอ้สวะ
เลยบอกเราไงด้วย
โลกเคยกล้องไงอ่ะ
หลุดฟังไง
ตะบอกเมียไหม
บอกเลย ห้าหมู่ แน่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 ต้องพูดเนี่ย
โอ้เหยียบลูกไก่
แน่
โอ้ไม่รู้ เออ ไงแม่แก เราเอาไปบอกเขาเอ้ยอยู่
ในล้อมันจะหลุดหรือเปล่า น่าไปลืมมัวปิตรา
ฮะ
ไปลืมมัวปนา
เฮ้ยกองรอย
ข้างน่ะข้างไหน มันลูกหอย
ตัวนี้
เนี่ย
เตะไอ้แม่ไปรักคุยเตะกันเตะ
อาเวียปราปราไหน
ตอนหน้าแอบลูกกู
น็อตมาหลวมนะครับ ฮะ
ตอนหน้าแอบลูกกู
เนี่ยกระนองนี่นี่กระนองนี่
ลุงมันแต่ไหนวะ
แปลกไหม
น็อตลูกหมาก
แปลกไหมตั้งเอาแปลกไหม
กระนองตัวเอง
น็อตลูกหมากก็ลุง ก็มักโดนเรา อันนี้ก็
อันนี้ว่าที่
ดูหมัด
แกะเอา
แบกเอาหอย
ทานไป
จุกหน้าแกะฮะแห่แกะเอาฮะแห่ดูแห่
แบกเอาหอย
จะลุงเอาหอยหรือเบี้ยน้ำแบกให้ได้นี่น้อง
ดัดแปลงมุยมุยมุ
อันนี้ก็
ยคันเพื่อนบาคันเพื่อนอ้อยอ้อไม่
ลุงเอาหอย
มาวิ่งนักแว่นฮะ
กูแกวนเลยฮะ ดะเตาดะบอดจะโตบลังบาด
เออบอจูโอ้ข้าวตักหม้อนี่แตกก็เคยจู
รุนเอง นี่นะครับตัวที่
ไปบ้าต่อได้
เอาไปทำที่โรงกลึงนะครับ
จัดบัวแอบ
เออ
ก็
ต่อ
กลึงทองเหลืองแล้วก็กลึงเพลา เชื่อมเพลาเกียร์หนึ่งเกียร์สองแล้วก็กลึงนะครับเปลี่ยนเล่ม
ตา
แล้วก็เพลาเกียร์ถอยเนี่ยก็กลึงบูทแล้วก็ กลึงแกนเพลาใหม่นะครับ
บ่ นทดอันนั้นดักเคยไอ้
ก็ทำหมดเยอะอยู่นะครับโรงกลึงเฉพาะโรงกลึงนี่ทำหมดไป
ตีนออแล้วตะกำยึงเบียด เบียด เบียดตะกำยึงฮะ
สองพันสามนะครับเพราะว่าพวกทองเหลืองราคามันขึ้นแล้วนะครับ
แกเครื่องเจ้าอ่ะ
ตัวเยอะครึ่งวะ เดี๋ยวจะส่งงานแล้วนะครับลองแล้วนะครับ
โอ้บุนี่โต
ก็
ลุง
<laughs> ล้อมันจะหลุดแล้วนะ
มันจะตระบัก
ก็
เจกตรีไงนะบนเปรี้ยวว่าจะเยอะตระบัก
คลิป พี่น้องชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หัวไฟเทคทีมด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ
มั่วหรอวะ